ดีครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่ภูพานครับ นี่ครับ วันนาพาเพลินครับ นางมาเก็บเห็ดเผาะ นี่ครับ เบิ่งคนมาพุ่น ทีมงานเลี้ยงอีหลานฆ่าไม่ตาย หยาดพิรุณก็มา ตี 5:50 ครับ อยู่บนภูพานแล้ว มึงแม่วันนาพาเพลิน เคลียร์เห็ดเผาะ นะ มึงนี่ครับ ดอกเห็ดเผาะครับ เอ้ย เก็บ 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 วันน่ะ โอ้ย เป็นบุญตาที่ได้เห็นดอกเห็ดเผาะ คุณนะ นี่ครับ เห็ดเผาะครับ เนี่ย เอ้ย เนี่ย นี่ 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 นี่ครับ เห็ดเผาะกำลังเกิด นี่ครับ โอ้ย คุณคนหาเคลียร์นะ นี่ครับ เกิดทีละดอกครับ นี่ทีหนึ่งครับ แตกไม่ย่อยอยู่นี่ครับ
โอ้ ขอโทษใหม่ก็ได้นะ
นี่ครับ นี่ครับ สามดอกแล้วเฮี้ยงกัน นี่ครับ เจออีกแล้วครับท่าน สามดอกเฮี้ยงกันเลย นี่ครับ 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 นี่ครับผม สองดอกครับ เห็ดกำลังเกิดครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เห็ดปวกดอกเดียวครับ เฮ้ย บ่แม่น เห็ดเผาะดอกเดียว นี่ครับผม นี่ครับ พอได้แกง พอได้แกง นี่ครับผม ดอกอะไรเอ่ย ขาวอะยะ อันนี้แตกผุยๆ นี่คืออะไร นี่ครับ นี่ครับ แตกผุยๆ ครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ หาเคลียร์ เคลียร์วันนา เห็ดเมืองนี่ครับ ดอกเห็ดเผาะครับ ถ้าพี่อยู่ใส่ล่ะ นี่ครับ ดอกเห็ดเผาะอ่อนๆ งามๆ ผม นี่ครับ เหิบเห็ดเผาะครับ นี่เด้
นี่เด้ จะเห็นนะ
นี่ นี่มันแตกจังซี่ นี่เด้ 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 นี่เด้
แต่มันดอกมันใหญ่ มันก็แตก มันแดดเนาะ
นั่นครับ นี่ครับผม ดอกเห็ดเผาะอ้ายองคุลีเราได้พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ บ่แม่นถึงโล ถึงบ่นั่น ถึงบ่ถึง มันดอกน้อยเนาะ สอง แผ่ใหญ่น้อย ยังแผ่ใหญ่น้อยอยู่ นั่นเด้ ถุงหนึ่งอยู่ถุงแยงแล้วนั่น
นี่ดิ หาอย่าง
มึงครับ วิธีหาเห็ดเผาะครับ นั่นพ้อแล้วครับ ก็โชว์คุณนะ นั่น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 
ดอกน้อยๆ นึง อุตส่าห์ว่าจะโชว์เดี๋ยว
เห็ดเผาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ยายหนูเขี่ยดีนะเนี่ย เนี่ย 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 นะครับ สองดอก เนี่ยได้กำหนึ่งแล้วครับ หม่องนี้หม่องเดียว คุณนะ โอ้ ยายหนูพลิกภูเขาเหรอเนี่ย เนี่ย ดูดอกนี้เริ่มเลยอ่ะ มันขาวจากภาคดูเนี่ย เคลียร์ไป เคลียร์ไป เขาบ่กินไก่ดอกมื้อเนี่ย
เขาได้แล้วเนี่ย ไม่เคลียร์จะอยู่ใต้ กิน อยากกิน บ่ได้แทนรู้จักหัวมันอยู่
นี่ครับ
มันอยากกลับบ้าน
นี่ครับ เห็ดเผาะครับ นี่ครับ เห็ดเผาะครับ มึงแนมเนี่ย เนี่ย อุ้ย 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 อุ้ย
ปาด ปาด
อุ้ย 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 ได้สี่ดอกครับ นี่ครับผม เห็ดวันนาพาเพลินนางได้ครับ ประมาณ 5 ขีดครับผม ถึงบ่ เออ อันนี้ของสองผัวเมียนี่มึงเนี่ย บ่แม่นเป็นโลน
ไอ้เบิร์ดเอามาเบิ่งแน่
นะครับ
ขี้แพงคักบ่ เขาบ่
นี่ครับ เทเห็ดเผาะครับ เทเห็ดเผาะ มึงหน้าคนเก็บนะครับ ในของกระเทศ
ใกล้สิตายแล้วจามเดี๋ยวนี้
<laughs>
หอบ เพราะว่าข้อยฟ้าวพาแล้วย่างมา ตัวสิเกียบไปหาหมู่เจ้าอยู่สิตายกว่า
คุณนะ บื้อฮะ
ไหน ไหน ดูหน่อย
ตำลุงเบิดยังวะ ลุงเบิดตำนี่ล่ะนี่
ลุงเบิดมาขายร้านเจ้า 200 แน่
นี่กับใหญ่หน่อย ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ
หอม